นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ที่จูนไปเก็บมาอีกรอบค่ะ ก่อนที่มันจะวาย นี่คือรอบที่สามแล้วค่ะที่จูนไปเก็บ เนี่ยเขาเริ่มจะสูงแล้วค่ะ อืมเนาะ พอเริ่มสูงปุ๊บมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแขนงยาวๆ มันก็ไม่มีเนื้อจะกินแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะรอบสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ทุกคนค่ะ แกงใส่ปลาแห้ง หน่อไม้ล้วนๆค่ะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นหมกหม้อใส่หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ หน่อไม้ที่จูนไปเก็บมาค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ จูนพร้อมกินแล้วค่ะ วันนี้กินแค่สองเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะทุกคน วันนี้มากวักเย็นเลยค่ะหกโมงเย็นจูนเพิ่งทำเสร็จแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ วันนี้เป็นเมนูหน่อไม้นะคะ นี่ข้าวเหนียวค่ะทุกคนค่ะ เสียงจูนอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะจูนเป็นหวัดอากาศมันเปลี่ยนค่ะ วันนี้ร้อนมาก พรุ่งนี้สงสัยฝนจะตก โอเคค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now six p m I'm going to have uh, this one is um, bamboo shoot curry. This one also is like a seasoning, yeah, bamboo shoot curry. Come join me, come come with pork belly. มาทุกคน I have runny nose. ข้าวเหนียวสิติดมือจูนหน่อยได้จูนว่า เพราะว่าจูนปลูกผัก เมืองพี่น้อง มีแต่เมนูนี่แหละ นี่แหละที่จูนไปเก็บ ใส่หมูสามชั้น อืม ไม่มีผัก อืม ใส่ปลาคิโกะ แล้วก็ใส่ปลาดาว อืม อืมปลาคิโกะค่ะ ว้าหมักพริก กินช้า กว่าจะทำเสร็จ ใส่ผักชีลาวด้วย หอมมาก อันนี้ใส่ใบขะแยง ใบกระแยงบานเฮ้า อืม ปลาช่อนทะเลค่ะ อืม ปลาช่อนทะเลตากแห้ง ปลาคิโกะ กินช้า กว่าจะทำนู่นทำนี่ในบ้าน อาบน้ำสระผม เลยช้าหน่อยค่ะทุกคนค่ะ ครั้งนี้ทำไมจุนแกงแบบ น้ำข้นๆเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรแกงเปิดน่ะ ทางข้อลงไปพี่น้องค่ะ เป็นทั้งวัดจึงท่านเจ็บข้อ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อน เมื่อนี้สูงสุดสามสิบห้าองศา ร้อนครับ จุนเพิ่งได้ออกจากบ้านอยู่จ้ะ ว่าสิออกหาซื้อหยัง เตรียมแพ็กกลับไทย หมกอร่อยมาก หมูใน หมูสามชั้นใหญ่ๆเลย อืม ออกหอนข้อบุบวาบบุบวาบอยู่ หน่อไม้เหมือนกันแต่คนละรสชาตินะคะทุกคน <laughs> อืม แกงนี่สิออกนงๆเพราะมีปลาแห้ง ออกกินนงๆ อันนี้สิออกกลมๆรสนุ่มนวลกลมกล่อม จุนเก็บมาเยอะ เอาไปให้เพื่อนค่ะทุกคน แบ่งหมู่พวก เผ็ดแล้วประเทศนี้ หมู่พวกทางไกลก็ได้กินน้ำ ไปเก็บเนี่ยมือซ้ำไปมืด ไปบุกกอกอไผ่ ซ้ำไปเมื่อโตจูน ทั้งหมดทั้งข้าน พี่แดงยังว่าว่าไม่มีใครเต็มที่เท่าจูนเลย <laughs> เต็มที่เพื่อเพื่อนๆมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยคนละแบบ ตอนหมู ครั้งนี้สามีจูนกลับไทย ทำงานที่กรุงเทพอาทิตย์หนึ่ง แล้วจูนจะไปเซี่ยงไฮ้ค่ะอาทิตย์หนึ่ง จูนจะอยู่เซี่ยงไฮ้ สามีจูนก็จะไปทำงาน ที่มาเก๊ากับฮ่องกงค่ะแต่จูนไม่ได้ไปด้วยเขาก็ไปแค่วันเดียวไปคืนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แม่มาเผ็ดแต่พี่น้องบักพริก ทั้งข้อข่อยเข้าไปเลย ว้า ห่อน ปลาขี้โก้ <laughs> บัว ในหม้อจูนกินไม่หมดเดี๋ยวจูนจะ ใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ น้องใหม่ตีน้องใหม่ หน่อไม้ปะทะหน่อไม้ อืม โอ้ยของข้อดิ ทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนกินแค่นี้ค่ะเพราะจูนอิ่ม สงสัยกินช้าไป ช่วงนี้กินข้าวน้อยค่ะช่วงเนี้ย โอเคนะคะทุกคนค่ะจูนขอทักทายเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ